โอเค สวัสดีครับทุกคนนะครับ แล้วก็มาพบกันอีกคลิปแล้วนะครับสำหรับช่องนี้นะครับ ช่อง LateSleeper นะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผม ก็วันนี้มาทำอะไร วันนี้มาถามกับตัวเองว่า เกมเนี้ยมันเล่นคนเดียวได้ไหมนะครับ หรือว่าต้องเล่นกับเพื่อนเท่านั้น เพราะเล่นคนเดียวเนี่ย สองสามวันบางคนบ้านก็แตกแล้วนะ แต่เรามาดูกันครับว่า การเล่นคนเดียวจริงๆแล้วมันเล่นได้นะครับทุกคน อย่างแรกเลยที่ต้องทำนะครับ ก็คือ ปรับแต่งครับผม แล้วก็มาที่อาวุธตกแต่งนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ ตัวละครนะครับ เราควรจะมีชุดเริ่มต้นชาวบ้านนะครับ ชุดเริ่มต้นชาวบ้านเนี่ยมีดียังไง มันจะมีดาบให้ มีโล่ให้ อาวุธให้นะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ชุดเกราะเนี่ยเต็มตัวเลยทีเดียว เราไม่ต้องไปสร้างใหม่สร้างเองนะครับ ถามว่าทำไมไม่เอาชุดเริ่มต้นนักเก็บเกี่ยว เพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ย เดี๋ยวไปสร้างใหม่ในนั้นได้ แป๊บเดียวไม่นานเลยนะครับ แต่อันเนี้ยกว่าเราจะใช้ทรัพยากรเนี่ยมันค่อนข้างนานเนาะ ประมาณนี้ก่อนนะครับผม แต่อย่างที่ชื่อคลิปบอกนะครับ ผมจะทำแค่ประมาณหนึ่งก่อนนะ สำหรับ part หนึ่งเนี่ยจะไกด์ให้ได้ประมาณเอ่อไม่เกิน ห้า วันนะครับผม แต่จริงๆก็สามารถอยู่ได้แหละ อยู่ได้ถึง แปดถึงเก้า เลยนะครับ โอเค มาลองดูกันครับ โอเคครับผม หลังจากเริ่มเกมนะครับ อย่างแรกของวันที่หนึ่งเลยเนี่ย เราจะมาเก็บหินนะครับ เก็บกิ่งไม้กันก่อนให้ครบตามจำนวนนะครับ แล้วก็มี trick นิดนึงนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ดาบเนี่ยมันมี skill อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคลิกขวานะครับ มันสามารถทำให้ต้นไม้ฟันต้นไม้อย่างนี้ได้นะครับ ของก็จะออกมาเต็มไปหมดเลย โอเคครับ หลังจากเก็บหินเก็บไม้อะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็จะเข้าเมืองไปก่อนนะครับ ไปหาช่างเอรันครับ ทำจอบและพลั่ว ข้อต่อไปที่สำคัญก็คือเราต้องหาพวก barrier นะครับ และฟาร์มด้วยนะ ฟาร์มของด้วย ขุดแร่อะไรพวกนี้นะครับ เพื่อที่จะเอาไปทำเหมือง ทำโรงไม้นะครับ อันนี้ข้อนี้สำคัญเลยนะ แล้วก็พยายามหาแคมป์นะ นี่ผมพยายามหาแคมป์อยู่นะครับ ก็ลากบอลเข้ามา ปาปาไป ปุ้ม เรียบร้อย โอเค นี่คือวิธีจัดการแคมป์ที่เร็วที่สุดนะ ระเบิดทีเดียวนะครับผม ก็วันแรกก็ไม่มีอะไรมาก ก็พยายามเปิด map เปิด map ให้เร็วที่สุด อะไรที่สุดไปนะครับ อ่า เมื่อกี้ข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราได้พรแล้วนะครับ ผมจะเลือกเป็น Warden ครับ ทำไมถึงเลือก Warden อาชีพเนี่ยคือของที่เราใส่เนี่ยครับ มันจะลบล้างค่าความค่าความทนทานของอุปกรณ์ทั้งหมดเลยนะครับ หมายความว่าไง หมายความว่าของที่เราใส่เนี่ยมันจะไม่พังนะครับ แล้วก็ยังได้ skill ลดค่าใช้จ่ายในการสร้างอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตามเลเวลด้วยนะ โคตรคุ้มนะครับสำหรับการเล่นคนเดียวเนาะ นี่นะครับผม จริงๆคืนแรกเนี่ยไม่ต้องกลับบ้านเลยก็ได้ ก็ฟาร์มไปก็ได้นะครับ ก็หาเห็ดสายฟ้าทำขวานสายฟ้าก็ได้นะครับผม ก็ค่อยๆหากันไปเนาะ โอเคครับ แต่ผมหาไม่ได้วันนี้เจอน้องเนี่ย เฮ้ย ฟาดยับเลย ดูดูดู ต้องแอบวิ่งมาแอบย่องมาเก็บนะครับ <laughs> เฮ้ย ก็เข้าสู่ช่วงวันที่สองแล้วเนาะ หลักๆเลยเนี่ยเราต้องมาอัพ อัพคนนี้ก่อนนะครับ ช่างเอรันนะครับ เอาให้เวลสามไปเลย เราได้เอาของมาสร้างเหมืองได้นะครับ นี่ครับพอเวลสามแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะสร้างไม้กระดานได้นะครับ สร้างหินตัดได้ สร้างเหล็กดัดได้นะครับผม เป็นสิ่งสำคัญที่เอาไว้สร้าง เอ่อ สร้างเหมือง สร้างโรงไม้นะครับ ที่เราจะสร้างเป็นอันดับแรกก่อนที่จะมาสร้างประตู คนนี้มีโซพอไหม เออ คนนี้ก็ต้องอัพนะครับ เพื่อที่จะเอาวุธเวลสองนะเหมือนกันนะ แล้วก็ตอนนี้นะครับ แนะนำให้ถ้าใครอัพมาแล้วเนี่ย อยากให้มาเอาขวานสายฟ้านะครับทุกคน แจ่มมากครับ ตัวนี้บอกเลย อย่าลืมนะครับทุกคน เอายาไปด้วยนะ ถ้าอัพได้ก็อัพด้วยนะครับ จะได้มียาหลายๆขวดไม่ต้องกลับบ้านบ่อยๆนะ แจ่มเลย โอเค พอเริ่มเข้าวันที่สามวันที่สี่แล้วเนี่ย ยักษ์ก็เริ่มใกล้เข้ามาที่บ้านเราเรียบร้อยแล้วนะ เราก็ต้องเตรียมตัวนะครับ ไปบวกยักษ์ได้แล้วนะ แล้วก่อนที่มันจะเข้ามาพังบ้านของเรานะครับ ไม่ต้อง อ่า เราไม่ต้องไปไกลมาก รอให้มันเข้ามาใกล้ๆนะครับ แล้วก็ใช้ขวานสายฟ้าของเราเนี่ยจัดการมันแป๊บเดียวเท่านั้นแหละนะครับ ไม่กี่นาทีก็สำเร็จเรียบร้อยนะสำหรับยักษ์ตัวนี้ไม่ยากครับผม โอเคทุกคนก็ประมาณนี้แหละจนถึงจบยักษ์แล้วเนาะก็ประมาณวันที่สี่วันที่ห้าโอเคสำหรับ part แรกก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ อยู่ได้ถึง เจ็ดแปดวันแน่นอนสบายๆนี่ ขนาดผมไม่อยู่บ้านวันที่สี่เนี่ย คืนที่สี่ยังสบายๆเลย เอ้ย คืนที่สามนะครับ โอเค ไปเจอบั๊กด้วย เดี๋ยวเอาให้ดูท้ายเกมบั๊กไง บั๊กไม่มีทางขึ้น เออ ดีลงกระโดดลงไปไม่มีทางขึ้น ไม้ก็หมดจบกันนะครับ โอเค ลาไปก่อนครับวันนี้ สวัสดีครับ